มงคลจักรวาลใหญ่
สิริทิติมติเต โช ชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการาสสะปันตรายนิวารณสมัทธาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติงสมหาปุริสลาคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาตุตลสตมังคลานุภาเวนะชาปันนลังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสปรมาถปารมิตานุภาเวนะเสียลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอาจังกิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนะทยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปาทวตุกโตมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสเมจันตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวาสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุราคันตุภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต นาคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนะคาตยาขปุตานังปาปะคานิวารณา ปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัฏเว